ชื่ออัสสัมชัญนั้นเด่นมาช้านานยังมี
ชื่ออัสสัมชัญนั้นเด่นมาช้านาน ยังมีพยานปรากฏรับรอง คำกล่าวนี้มิได้เกินความเป็นจริงเลย เนื่องด้วยเพราะประวัติอันยาวนานของโรงเรียนแห่งนี้ ได้สร้างผลงานและชื่อเสียงจนเป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาของผู้คนเป็นจำนวนมาก ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ สงครามโลกครั้งที่สองได้เกิดขึ้นยังความเสียหายมาสู่ทุกประเทศทั่วโลก ไม่เว้นแม้กระทั่งประเทศไทยที่รักความสงบ ฝ่ายสัมพันธมิตรได้ทิ้งระเบิดสถานที่อันเป็นเป้าหมายสำคัญต่างๆ โรงเรียนอัสสัมชัญกรุงเทพได้รับความเสียหาย ทางการสั่งปิดโรงเรียนทั่วประเทศโดยไม่มีกำหนด คณะภราดาจึงเห็นควรให้ภราดาเทโอฟาน ซึ่งขณะนั้นดำรงตำแหน่งอธิการโรงเรียนเซนคาเบรียน ให้อพยพนักเรียนที่ทางโรงเรียนอุปการะและนักเรียนประจำจำนวนหนึ่ง มาเปิดสอนชั่วคราวที่ศรีราชา เมื่อสงครามสงบลง นักเรียนย้ายกลับไม่ได้ เพราะตึกนอนและอาคารเรียนได้รับความเสียหาย จึงได้ขออนุญาตเปิดทำการสอนอย่างเป็นทางการที่ศรีราชา ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด โดยมีภราดาเทโอฟาน ชิน บุญญานันท์ เป็นผู้ก่อตั้ง
โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา เป็นหนึ่งใน สิบสี่ สถาบัน ของมูลนิธิคณะเซนคาเบรียลแห่งประเทศไทย สังกัดสำนักบริหารงาน คณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน เปิดสอนในระบบสหศึกษา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนประเภทประจำและไปกลับ กว่า หก ทศวรรษที่ผ่านมา อัสสัมชัญศรีราชา จากโรงเรียนกลางป่า ได้พัฒนาเป็นเพชรบูรพา อุทยานการศึกษากว้างใหญ่ไพศาล ร่มรื่น สวยงาม ตระการตา บนเนื้อที่กว่า ห้าร้อย ไร่ เพียบพร้อมด้วยโสตทัศนูปกรณ์ เทคโนโลยีอันทันสมัย เพื่อส่งเสริมการเรียน การสอน ให้ทันต่อความเจริญก้าวหน้าของโลกปัจจุบัน เป็นแหล่งขุมทรัพย์ทางปัญญา ที่ผลิตเยาวชน ให้เป็นผู้มีความรู้ ความสามารถที่มีคุณค่ายิ่งต่อสังคมไทย ปัจจุบันบริหารงานโดยภราดาดอกเตอร์ชำนาญเหล่ารักผล ซึ่งเป็นผู้บริหารที่มีความสามารถ มีวิสัยทัศน์ บริหารด้วยหลักธรรมาภิบาล มุ่งพัฒนาบุคลากรและนักเรียน ให้ใช้คุณธรรมนำชีวิต มีทักษะกระบวนการคิด สามารถช่วยเหลือสังคม และอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข อันได้แก่
ด้านผู้เรียน ส่งเสริมให้นักเรียนมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ มีความซื่อสัตย์ รู้จักเสียสละ มีความเป็นประชาธิปไตย ตระหนักในคุณค่าของภูมิปัญญาไทย ภูมิปัญญาท้องถิ่น มีความภูมิใจในความเป็นไทย มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รู้จักประหยัดน้ำ ประหยัดไฟ ประดิษฐ์สิ่งของจากวัสดุเหลือใช้ จัดการเรียนการสอนให้นักเรียนมีส่วนร่วมในรูปแบบที่หลากหลาย รู้จักคิดวิเคราะห์ คิดสังเคราะห์ได้อย่างมีเหตุผล เรียนภาษาต่างประเทศจากครูเจ้าของภาษา นำความรู้ด้านเทคโนโลยีไปใช้ในชีวิตประจำวัน รู้จักการป้องกันโรคและดูแลสุขภาพร่างกาย โดยออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และถูกสุขลักษณะ ปฏิบัติตนให้ห่างไกลจากยาเสพติดและอบายมุขต่างๆ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี สามารถปรับตัวและอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ด้านบริหารและการจัดการ โรงเรียนมีการบริหารงานอย่างเป็นระบบตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาและแผนปฏิบัติงานประจำปีที่สอดคล้องกับเป้าหมายและนโยบายคุณภาพการศึกษา มีโครงการงบประมาณอย่างเหมาะสมและเพียงพอ มีการตรวจติดตามโดยคณะกรรมการตรวจติดตามคุณภาพการศึกษาภายใน ปีการศึกษาละสองครั้ง การตรวจจากคณะกรรมการตรวจเยี่ยมมาตรฐานคุณภาพการศึกษาของมูลนิธิคณะเซนคาเบรียลแห่งประเทศไทย การตรวจประเมินภายนอกจากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา มีการวางแผนพัฒนาหลักสูตรการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับเป้าหมาย เหมาะสมกับความต้องการของผู้เรียนและชุมชน มีการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย ให้นักเรียนเลือกเรียนตามความถนัดและความสนใจ มีการประเมินการใช้หลักสูตร การนิเทศภายนอกจากผู้เชี่ยวชาญ การนิเทศภายในจากเพื่อนครูและหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการวัดผลและประเมินผลการเรียนรู้ โดยใช้เครื่องมือวัดผลที่หลากหลาย ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูผลิตสื่อการสอนและจัดหาสื่อเทคโนโลยีที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีห้องโสตทัศนูปกรณ์สำหรับให้บริการครู จัดกิจกรรมเสริมหลักสูตรและกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เช่น กิจกรรมค่ายวิชาการ กิจกรรมทัศนศึกษา กิจกรรมอบรมและฝึกสมาธิ กิจกรรมลานกีฬาต้านยาเสพติด กิจกรรมในวันสำคัญต่างๆ กิจกรรมสัมผัสชีวิตและช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส นอกจากนี้ยังนำผลการสำรวจความต้องการของผู้ปกครองมากำหนดเป็นวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าหมาย มีผู้แทนสมาคมผู้ปกครองและครู ผู้แทนสมาคมศิษย์เก่า ผู้นำท้องถิ่น ผู้แทนจากกระทรวงศึกษาธิการ มาเป็นคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อพัฒนาการจัดการศึกษาให้มีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังให้ความสำคัญในการพัฒนาท้องถิ่นและชุมชนอีกด้วย เรามีผู้บริหารที่มีความสามารถ มีประสบการณ์ มีวิสัยทัศน์กว้างไกล มีความเป็นประชาธิปไตย บริหารงานตามลักษณะเฉพาะของการศึกษาเซนคาเบรียน เปิดโอกาสให้คณะครู ผู้ปกครอง นักเรียน ชุมชน ได้มีส่วนร่วมในการวางแผนการจัดการศึกษา จัดทำคู่มือครูที่กำหนดบทบาทหน้าที่ของบุคลากรไว้ชัดเจน ครูทุกคนเป็นผู้มีความรู้ความสามารถ พัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ เป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักเรียน ให้ความร่วมมือกับสถานศึกษา จัดสวัสดิการหลายอย่างเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจแก่บุคลากรทุกฝ่ายอย่างเหมาะสม โรงเรียนมีเนื้อที่กว้างใหญ่ มีอาคารสถานที่มั่นคง แข็งแรง สวยงาม ร่มรื่น มีสาธารณูปโภคครบครัน มีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีพนักงานทำความสะอาด พนักงานรักษาความปลอดภัย ตู้น้ำดื่มปลอดสารตะกั่ว บริการอาหารกลางวัน มีการตรวจความสะอาดของอาหารและภาชนะ โรงอาหารของโรงเรียนได้รับใบรับรองมาตรฐานสุขาภิบาลอาหารระดับดีมาก จากกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข บุคลากรของโรงเรียนได้รับการตรวจสุขภาพจากคณะแพทย์และพยาบาลทุกปี โครงการและกิจกรรมเด่น โครงการป้องปรามยาเสพติดและอบายมุข เน้นให้นักเรียนรับรู้ถึงโทษของสิ่งเสพติดและอบายมุข ได้รับการคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษาปลอดยาเสพติดดีเด่น ได้รับรางวัลต่อต้านยาเสพติดโลกระดับประเทศ เอฟ พี ดี Awards ประเภทสถานศึกษาปลอดยาเสพติดดีเด่น ภาคเอกชน โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม มุ่งส่งเสริมและสร้างเยาวชนให้เป็นบุคคลที่มีคุณธรรมจริยธรรม ทำให้โรงเรียนได้รับโล่เชิดชูเกียรติ เป็นสถานศึกษาที่จัดกิจกรรมด้านจริยธรรมดีเด่น จากกรมศาสนากระทรวงศึกษาธิการ และรางวัลสถานศึกษาที่จัดกิจกรรมด้านจริยธรรมดีเด่น จากจังหวัดชลบุรี โครงการรักสิ่งแวดล้อมและสาธารณสมบัติ มุ่งเน้นให้นักเรียนเห็นคุณค่าของสิ่งแวดล้อมและสาธารณสมบัติ ตระหนักถึงการใช้พลังงานจากธรรมชาติอย่างประหยัด ทำให้ได้รับโล่การอนุรักษ์และประหยัดไฟฟ้าจากกระทรวงพลังงาน โครงการพัฒนาศักยภาพนักเรียน มุ่งเน้นให้นักเรียนมีการพัฒนาศักยภาพ ทั้งทางร่างกาย สติปัญญา จิตใจ อารมณ์และสังคม สามารถนำชื่อเสียงมาสู่โรงเรียน ด้วยการชนะการแข่งขันในรายการต่างๆมากมาย เช่น รางวัลถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในรายการไซเบอร์ดิกคอสเวิร์ดเกม เยาวชนนานาชาติครั้งที่ ยี่สิบสอง รางวัลถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ในรายการบาสเกตบอลกลุ่ม สิบ ดาว เด็กดีเด่น สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในโอกาสวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ชนะเลิศการแข่งขันบริหารจัดการทีมฟุตบอลภาคภาษาอังกฤษ The Pitch จัดโดย British Council ร่วมกับมหาวิทยาลัยโคเวนทรี ชนะเลิศสารคดีเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติ เรื่องควายไทยในนาข้าว ระดับโลก Best Videography ประเทศญี่ปุ่น ในงาน เค ดับเบิลยู เอ็น Global Contest สองพันเก้า Awards Ceremony เกียรติประวัติของโรงเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ได้รับรางวัลพระราชทานสถานศึกษา ระดับมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ได้รับรางวัลพระราชทานสถานศึกษา ระดับก่อนประถมศึกษาขนาดใหญ่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ได้รับรางวัลพระราชทานสถานศึกษา ระดับประถมศึกษาขนาดใหญ่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้รับรางวัลพระราชทานสถานศึกษา ระดับมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา ได้รับรางวัลพระราชทานสถานศึกษาขนาดใหญ่ทั้งสามระดับ โดยเฉพาะระดับมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ได้รับถึงสองครั้ง เป็นเครื่องการันตีในการที่เราจะมุ่งมั่นพัฒนาให้สถานศึกษาของเราก้าวหน้าต่อไป ท้ายที่สุด การที่โรงเรียนได้พัฒนาอย่างต่อเนื่องและเหมาะสม คือความภาคภูมิใจที่เรา คณะภราดา ผู้ร่วมบริหาร คณะครู และบุคลากรที่มีคุณภาพ ร่วมกันสร้างสรรค์สิ่งดี เสริมแต่งให้เยาวชน เสมือนว่าทุกคนเป็นลูกหลานของเรา จนทำให้โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา เป็นสถานศึกษาที่มีคุณภาพในทุกๆด้าน เป็นที่ยอมรับของชุมชน มีความโดดเด่น มีชื่อเสียง สมกับคำที่ว่า โรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา เพชรบูรพา อุทยานการศึกษาที่กว้างใหญ่ไพศาล แห่งภาคตะวันออกของประเทศไทย
ศรีราชา เกียรติศักดิ์ศรีดังสนั่นก้องฟ้า อัสสัมชัญศรีราชา เรายึดมั่นในคุณธรรม